อือฮึพี่น้อง วิวดีอีหลีพี่น้อง วิวสวยมากเลย ดำนาวันแรกนะฮะ กับบรรยากาศ ฝนยังสิมาอยู่บ่เนาะ คันสิมาก็มาเด้อ คันซั้นก็อย่าฟ้าวมามื้อนี้นะ อืม เดี๋ยวมันสิดำบ่ บ่ บ่แล้ว อยาก อยากให้ดำทางลุ่มแล้ว จั่งสิได้ขึ้นไปทางเทิง ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวฝั่งลาวคือเก่า ปีที่แปด ปีที่แปดของการทำ YouTube พี่น้อง มื้อนี้สิ มื้อนี้สิได้คนงานจักคน รอลุ้น ท่าเบิ่งนำกัน มี ส่วนมากก็มีแต่ลูกแต่หลาน ไผดำอยู่ อีน้อย เจ๊ดำ จีโน่ น้องทิว น้องก๊อต พ่อน้องมอส น้องแพตตี้ น้องแคน แพตตี้กับแคนนอนอยู่พี้ โลกาไปจนค่ำจนมืดก็จั่งได้ขึ้น <coughs> ผู้ใดเอามะม่วงสุกมากินเนาะนี่เนาะ ฝากเบิ่งฝากชมฝากเชียร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ แส่กล้ามันก็มาแส่บ่อนไร่เขาสิคาดหั้นแหละเนาะ สิว่าแนวใดซะ มันสะท้อนแสงพี่น้อง มันเลยมืดมืด ไผโลกา ในเงิงบ่ หาคนก็ยากพี่น้องเอ้ย ดำนาพร้อมกัน <coughs> เมื่อคืนนี้เจ้โทรมาว่าสิเอาคนงานมาถิ้มให้ว่าซั้น ก็เลยบ่รับ สาเหตุที่บ่รับนะ ยังบ่ทันมีเงินจ่าย อันนี้มีแต่ลูกแต่หลานเซ็นไว้เขา เขาบ่ว่าหยังใด ขนาดโลกาหั้นน่ะ ยังบ่ได้จ่ายให้เขาเลย บางคนก็ยังบ่ได้จ่าย เขามาโลกาก็ดาย <laughs> ลูกหลานตัวเองสิเป็นหยัง คนอื่นสิเซ็นได้บ่ล่ะบ้านอื่น เซ็นไม่ได้นะจ๊ะ เป็นหวัดเจ็บคอ มื้อวานนี้ก็เจ็บคิง ถือคิงไข้เบิดมื้อ เอาไปเอามา อยู่ทางน้ำมันต่ำบ่แม่นบ่เฮ้ย บ่ได้เปล่งน้ำออกบ่ แต่เปล่งน้ำหนี จนแต่เปล่งน้ำหนี อย่าดำห่างเลยเด้อหน้าหน้าไผนี่แค่มันคันนี่บ่ แคน ป้าตบแคมคือดำห่างนะบ่แคนบ่ มึงดูปู่ มันบ่ได้แตกกอเด้อสิบอก
งาน
ดำเข้าใกล้ๆแคมคันแน่ ดูในคันก็บ่ปัก โหมาปักใหม่แค่นี้นี่มาเร็วๆ เดี๋ยวนี้โลด มื้ออื่นผู้ใดเขาสิดำนะเฮ้ย ไผไทยคันหน้านี่สู
นี่นี่บอกกูซ้อคันเลยนี่เสือแดง ฟ้าหนาแน่
อย่าดำห่างเด้อลูกหลา
ดูมาด้วยหนาแน่เนี่ย
ขยันกูขั้นคอสุดตายเด้อ
จะเอาอีดอกกระดาษเลย
มาแล้วก็มึงน่ะได้กินนะนี่นะ โอ้ยน้ำเป็นแม่อยู่บาทนี่ ฮะ ปาโท มันคือลงมาอยู่ลุ่มเฮ้ยน้ำนะเฮ้ย อ้ายเจ้าพ่อและสต๊กก้านะ เอ้า
เดี๋ยวดำนะ ยาวดิ
บ่หากจะตกพ่อแล้วบ่ซุ่มนะ
โดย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 
บ่ได้จูบแล้ววะ
โอ้ได้เอาตกรอบเดียวเลยได้เอา
เออพอดีจังหวะมันเลยบ่
โดยโดยโดยเอาสวัสดีเนาะ ปีตะกร้ากดหมูยังเอาปีนี่
พอน้องม่อนว่าสิมาคาดหน้าซอย แสงลุยแล้วก็ปล่อยแสงไปแล้วนะ
โดยโดยอ่ะ
มันหุ่นใหญ่มันบ่ย้านหรอกเนาะ
โดยโดยโดยอาคันเพิ่นบ่ไหวจังจังอัน จังสิลุยซอยเพิ่น ปกติคนรูปร่างนั่นเนี่ยก็จะกันแข็งแรงอยู่ได้
โอ้ย มันเก่งอยู่ดอกแสงนะ ป๊าดโตพี่น้องบรรยากาศ
กล้าเดี๋ยวพอดีเดือนหนึ่งพอดีบ่าวหรือเดือนปลาย
ยังบ่ทันฮอดเดือนอ้าย
โอ้นี่ได้
อีกสามมื้อ
สามวัน
<coughs> มันพอดำแต่เหิง <coughs> ซาวมื้อมันก็ดำได้ละกล้านะ มึงภาษีมาให้ป้าดำไปเลี้ยงงัวหยังก่อนเดี๋ยวนี้บ่ โอ้ย
กูบ่แม่นมา
อืม
มาละด้านไว้ไว้
อีต่วนคือนานมาแท้บ่
เพื่อเพื่อนั่งเอางัวตกแล้วนะ
อย่าดำห่างเด้อแคนดี้ ห้ามห่างไร่นี่มันแฮ่งก็บ่ได้งามคือบ้านคือเมือง ไร่ใหญ่ซื่อซื่อหั้นบ่งาม
ยังบอกเที่ยวมาก
แสงเป็นจั่งใดน้อแสง บ่สูไถนาแนวใดบ่สู ไว้ไร่ปะไร่สูไถแนวใดบ่
ไปไหน เอาลูกแม่ผมไหน ไอ้เรื่องเนี่ย
โอ้ กูน่ายสูเดะ
เอาที่เราไม่ว่า อยู่ก็เลยไป
แล้วสิเข้าไปทางใดน่ะ ไร่ตัวนั้นน่ะ น่ะใส่ไถ
ไอ้นั่นหนู
ไถบ่ได้เอาลงมานี่ ไถน่ะ
ทางที่แม่นอยู่ห่มคามผมบ่
ดำไปดำมาจนหก
ดำหน้าได้ก็โน่เดียวนี่นะ
มันก็มีกระปูการเนาะน้องพี่น้อง
ถงไผนี่ จิโน่ พากันขึ้นเมือหยังเกาะตอนนั้นน่ะ หะ โอ้ ไปก็ไปเบิดสอง
ว่า
สองต้นสามต้น มันเลิกบ่อ้ายนะหั้นน่ะ ของพาวแต่ตัดหางกล้ากะได คันมันลิบอย่าดำเด้อ ขึ้นไปเอากล้าใหม่ต้นที่บ่ทันตัดหางน่ะ ตะบ้ากว่า ตะบ้ามันสิตัดแล้วเฮ้ย กล้าบ่แม่นน้อยน้อยดำไวไวนะลูกหลาอ้วน มึงนับต้นไปนำบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ เวลามึงลากกินขนมเขาหั้นนะคือไวแท้ ตายเน่ามึงเอ๋ย
อ๋อเขาบ่ได้ลาก มีการใส่หนีอยู่โน่นวะ
เขาก็สิดำคือกันบ่น่ะ ไอ้แมว
บอกเขาดำ
โหคือได้คนโลกาหลายแท้วะ
ว้เอง
สุอย่าดำเฮียงกาเด้อบักอ้วนมาดำเฮียงปลาดำนี่
มันบ่ดำใกล้เองเฮ้ย มันยันเองกัดมันว่ะ
<coughs> บ่ตวน เป็นอะไรเฮ้ยมึงไปสืบนะ
ก็ไปดำหน้า จ้าง หาชักยาลูกสาวละ
อ๋อ
เฮ้ยกูจักท่วมแล้ว แต่กูไปฝั่งอ่ะ ฝั่งไทยนะกูจักเจอกูกูไปทางครับ
อืม
มาให้ แล้วมันกลับมา นี่เป็นหลักท่า
เออ
เอาได้เร็ว
อืม
มันซักยาท่วมจักคนมา น้ำหน้าหลักมันอันน้ำหน้า
หายังใส่โซ่คือเก่าบ่
จักกูบริยากกูยาก
<laughs> อีตัว
น้ำหน้าลำจ้าอัน ไปซักยาลูกพันหมา ไปกับหลานกินกันจะขึ้นมาแล้ว แต่จะสองมื้อจะสิไปหาบ่าวอีทบอกเราไปเด้อ
อืม
ทำงานใช้หนีซักยาอีกยุ
วันพฤหัสพู้นเด้อเฮ้ย เพราะว่าวันพุธวันศีล
เราไปจำได้อย่าไปอยู่ห่างคอยติดหนี้เขาเราอะ
อืม
แล้วก็สบายดีพี่น้อง
จักสิว่าแนวใดเนาะ
อืม
ให้เจ๊ต่วนไปตามเบิ่งยายมีพี่น้อง
ติดหนี้ขายาเขา
เลาพัดยังไปดำนารับจ้าง อั่น ใช้หนี้อยู่
ติดหนี้ขายาเขาเราอะ
ใส่บักแคนกับแพตตี้ขึ้นไป อั่น โลกากับแม่มัน เจ้สอนวรรณภาลัย หีใหญ่หีตูนนี่เนาะ นางสิมาลงจักโมงเนาะ
เว้ย เว้ยอี เว้ยอีแม่คือบ่ป้าเอาผัวมาดำนำบ่
ก็สิไป โอ้ย ก็ไปเอาผัวหั้นแหล้วเดี๋ยวนี้นั่น
โอ้
เบิ่งสิโทรตามอีแม่ก่อน
มาดำใกล้ๆกูนี่ดำไว้ไว้
ดำนาวันแรกพี่น้อง
แม่บ่อ้วนสิมาบ่มื้ออื่นนะ
เออ สิมาเอาบักอ้วน
เออไม่ใช่น่ะ
พี่น้องป้องปายเราก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง สิขึ้นไปหาเอาแนวกินลงมาให้เขากินก่อน
บ่มีบ่เฮ็ดกิน
แกงไก่เฮ้ยมื้อนี้ ดำนาใหม่ก็ต้องแกงไก่ล่ะวะ
อืม
นี่เป็นขวดอยู่เลย
ธรรมเนียมมันเฮ้ย
อืม
ประเพณีเฮ้ย อีแม่เคยพาเฮ็ด
อืมแม่น
ไปจับไก่แกงโลดได๋
ต้องดำหน้ามือตำอิดนี่ก็กินแกงไก่แล้วเฮ้ย
มันจะขวดเก่ง
พอแล้วแม่เฮา ส่วนงัวมึงเอาไปทางใดมันน่ะ
จูงลุ่มๆอยู่ ของเขาอีกขีดหนึ่งเขาก็ได้แล้วถูกหนึ่ง
แคนดำนาจักเทื่อละปีนี้
อืม
ตามที่ต้นเขาก็ได้
ปีนี้ได้ไปดำจักเทื่อแล้ว หากะดำส่ำพอ โอ้ย บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง บ่ได้ จบ ไปแพตตี้ดำเบิดห่าขึ้น ขึ้นเดี๋ยวนี้ ไป ไปแคน
ไปจักหมัดมือว่านี่จู
ขึ้น
ไปสามร้อย
พอพอให้ป้าต่วนดำออกไป พอ ต่วนมึงมาดำเด้อ กูเบิ่งแล้วเขาบ่รอดต่วนมันเป็นหยังวะ ปกติมันก็ดำเป็นอยู่
เออปกติเขาก็ดำเป็นขนาด
อืม เหมือนว่าทางคันมาแค้นไปดำ อื้อหือ
ปกติเขาก็ดำหน้าเจ็บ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 
พอแคนขึ้นไปโลกา เสียก็ขึ้นไปโลกากับแม่เขา คันนี้แน่นมากอะให้แน่นลงมาดำ มันบ่ได้เรื่องจะมันเป็นอะไรนี่ มันตื่นเต้นบ่วะ ครั้งแรก น่ะมึงดูน่ะ ล่มแล้วเด้ฮะ ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พูนพูนพูนไปล้างพูนไปล้างพูน ว่าเป็นจั่งใดแสง เมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้ น้ำมันเบิด บ่
สิใส่ลูกเด้อ